ค่ะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ The People Award ค่ะ คณะกรรมการทุกๆท่านที่ได้มอบรางวัลนี้ให้กับหนูค่ะ ขอบคุณคุณพ่อครอบครัว ผู้มีเบื้องหลังที่ทำให้หนูคว้าเหรียญทองโอลิมปิกที่ทำให้หนูมีวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ถ้าพูดถึงการตามล่าหาความฝันค่ะ หนูเป็นเด็กคนหนึ่งที่วิ่งตามหาความฝันมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ คือวิ่งจริง ๆ คือคุณพ่อจับหนูวิ่งตั้งแต่เด็กๆค่ะ หนูเกิดมาในครอบครัวนักกีฬา มีรูปร่างที่ผอมแบบนี้ ไม่มีใครคาดคิดว่าหนูจะเป็นนักกีฬาแบบพี่ๆได้ ไม่คิดว่าหนูจะเป็นนักกีฬาอย่างคนอื่นเขาได้ค่ะ มีคนหลายคนบอกว่าให้หนูไปเรียนหนังสือให้เก่งๆดีกว่าไหม ไประบายสีวาดรูป หรือทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่นักกีฬาแบบพี่ๆจะดีกว่าไหม แต่สิ่งที่หนูเชื่อมั่นในตัวเองและพ่อก็เชื่อมั่นในตัวหนูเสมอมาคือหนูก็ทำได้เหมือนกับคนอื่นๆ หนูมีแขนเท่ากับคนอื่น หนูมีขาเท่ากับคนอื่น หนูมีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้เสมอมา หนูบอกกับตัวเองเสมอว่าหนูก็ทำได้เหมือนกัน ถ้าวันนั้นหนูหยุดฟังความคิดลบในวันนั้นก็คงไม่มีหนูในวันนี้ค่ะ นักกีฬาเทควันโดที่คว้าเหรียญทองโอลิมปิก 3 สมัยติดค่ะ ขอบคุณค่ะ